น้ำตัวไหนอยครับ
สวัสดีครับผมกำชัย สพมรครับ
ครับผมมีโชคพิกาด
ร้อยสามสี่ครับ
มาสอบเกินไป
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์นะซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ควนเนียงครับ
อยู่ที่ไหนนะ
ควนเนียงสงขลาครับ
อยู่ที่ค่ายอะไรอ่ะ
สพมรครับ
สอพงอมรผู้ฟังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีเพชรชานนท์มีพวกเด็กในค่ายนะครับ
เออ เราหายไปไหนมาเนี่ย
ทำร่างกายอยู่ภูทรครับ
ทำร่างเออทำร่างกายอยู่ภูทรได้ชกมาไหมที่หายไปเนี่ย
ได้ต่อยทุกเดือนครับ
โอ้ชนได้ชกมาตลอดเลยเหรอแล้วได้ช่างไหม
ครับ ก็มีช่างบ้างครับ
มีช่างบ้างไม่ช่างบ้างเนาะเออ
ครับ
แล้ววันนี้กลับมาในรอบกี่เดือนเนี่ย กรุงเทพเนี่ย
ในรอบหลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนอยู่นะวันนี้เจอใครครับ
ครับ เจอกับเพชรสีคิ้วครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
วางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเจอ
ก็ศึกษาเทปเข้ามาแล้วครับ
ครับผมก็
นั่นแหละครับ
ฝีมือเหมือนกัน
ครับ
นะครับผม อ่ะเราอายุไหนแล้วครับ
อายุยี่สิบสามปีครับ
คนจังหวัด
ชัยนาทครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยหกสิบห้าหกสิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยฝีมือครับมวยซ้าย
ซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
เออโบซ้ายนะ
ครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟท์ครับ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบไฟต์ได้เลยครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาแล้วก็แฟนคลับค่ายมวยสพมรเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับต้นไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทครับ
ครับผมมีชกพิกาด
ร้อยสามสี่ครับ
มาสอบเกินไป
หนึ่งหนึ่งจุดสี่ครับ
เอ่อประมาณหนึ่งจุดสี่นะ ก็ลดประมาณสองชุด น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สามสี่โลครับ
สามสี่โลนะ วันนี้เจอกับ
กำชัยครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ดูรูปร่างแล้ววันนี้เป็นไง
ครับ
พอ
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้พอฟัดพอเวียง
ครับ
นะครับ ก็ล่าสุดเราเกิดอะไรขึ้นนะโดนไม่โดน
ไม่โดนครับ
ไม่โดนก็เลยยกเลิก
ครับ
การตัดสินไปนะครับ แล้ววันนี้มาแก้ตัวใหม่
ครับ
คิดว่าร่างกายดีกว่าไหม
ดีกว่าแน่นอน
ดีกว่านะ เราซ้อมอยู่ที่
กอกัมปนาทครับ
ครูปังครูซ้อมมีใครบ้างครับ
ข้างศึกแล้วก็เด็กๆในค่ายครับ
ครับผมก็น้ำหนักวันนี้ชกบ่ายสาม
ครับ
ฟื้นนะ
คุยแน่นอนครับ
ล่าสุดชกอะไรอ่ะ
ร้อยสามสี่ครับ
โอ้ก็น้ำหนักนี้เลย
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า หกสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มาขวาครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบสามครับ
เราชกมวยมารวมกี่ไฟท์ครับ
เออหลายไฟล์ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมครับ
ครับ